รถถัง Sabre ปี 2026 คือการกลับมาของชื่อในตำนานที่ถูกพัฒนาใหม่หมดจดให้สอดรับกับสนามรบยุคอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบระบบอิเล็กทรอนิกส์หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ทุกองค์ประกอบล้วนสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ใหม่ในการสร้างรถถังที่ทั้งอัจฉริยะ ว่องไวและร้ายกาจกว่าเดิม Sabre 2026 ไม่ใช่แค่ยานรบหนักแต่มันคือระบบอาวุธเคลื่อนที่ที่พร้อมเชื่อมต่อ เข้าถึงและประสานการรบได้ในทุกระดับ จุดเริ่มต้นของ Sabre รุ่นใหม่นี้คือแนวคิดที่ว่ารถถังในยุคถัดไปต้องสามารถทำงานร่วมกับเทคโนโลยี AI โดรนและระบบรบแบบ network ได้อย่างไร้รอยต่อ ดังนั้นโครงสร้างของตัวรถจึงถูกออกแบบใหม่ให้รองรับการติดตั้งระบบซอฟต์แวร์ขั้นสูง รวมถึงการอัปเกรดในอนาคตโดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลัก ตัวถังทำจากวัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษกับวัสดุคอมโพสิตทำให้มันมีความแข็งแกร่งสูงแต่มีน้ำหนักเบากว่ารถถังหลักในระดับเดียวกันมากกว่า 15% ระบบเกราะของ Sabre 2026 นับว่าเป็นจุดขายหลักระบบเกราะปฏิกิริยาแบบ Active Protection System APS รุ่นล่าสุดถูกติดตั้งโดยรอบตัวรถ สามารถตรวจจับและทำลายกระสุนต่อต้านรถถังก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวรถได้ นอกจากนี้ยังมีระบบเกราะแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Armor ที่สามารถกระตุ้นการสร้างสนามแม่เหล็กรอบตัวถังเพื่อเบี่ยงเบนหัวรบพลังงานสูง ทำให้มันสามารถต้านทานการโจมตีจากอาวุธพลังงาน เช่นเลเซอร์หรือเรลกันได้ในระดับหนึ่ง ในเรื่องของอาวุธ Sabre 2026 ติดตั้งปืนใหญ่สมรรถนะสูงขนาด 130 มิลลิเมตร ที่ออกแบบใหม่หมดโดยใช้ลำกล้องยาวพิเศษเพื่อเพิ่มพลังทะลุทะลวง กระสุนที่ใช้เป็นแบบ programmable สามารถตั้งค่าการระเบิดกลางอากาศ การเจาะเกราะหรือยิงเป็นกระสุนสลับได้ตามสถานการณ์จริง ระบบยิงเชื่อมต่อกับ AI ช่วยเล็งเป้าอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที และยังสามารถใช้ข้อมูลจากโดรนหรือดาวเทียมเพื่อคำนวณการยิงจากระยะไกล นอกจากอาวุธหลัก Sabre ยังมีป้อมปืนรองแบบรีโมทคอนโทรลขนาด 30 มิลลิเมตร ติดตั้งด้านบนสำหรับรับมือภัยคุกคามจากทหารราบหรือโดรนขนาดเล็ก ปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และเครื่องยิงระเบิดควันแบบอัจฉริยะที่สามารถสร้างม่านควันอินฟราเรดหรือม่านควันหลอกสัญญาณเลเซอร์เพื่อป้องกันการล็อกเป้า ระบบการเคลื่อนที่ของ Sabre 2026 ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่หมดโดยใช้เครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้าที่มีกำลังรวมกว่า 1,800 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 75 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและประมาณ 55 กิโลเมตร ชั่วโมง บนภูมิประเทศขรุขระระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกช่วยให้ตัวรถสามารถยืดหดความสูงหรือปรับความแข็งของระบบรองรับได้ตามสภาพพื้นผิว ไม่เพียงเท่านั้นระบบขับเคลื่อนยังรองรับโหมด Stealth ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแบบเงียบไร้เสียงเครื่องยนต์ในการลอบเคลื่อนที่ในภารกิจพิเศษ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้คล้ายกับคอกพิทของเครื่องบินรบ แทนที่จะมีช่องมองแคบแคบแบบเดิมทั้งหมดใช้จอภาพแบบพาโนรามาจากกล้องความละเอียดสูง 360 องศารอบคันภายในติดตั้งระบบ AI ผู้ช่วยสำหรับผู้บังคับบัญชา ผู้ควบคุมปืน และพลขับช่วยวิเคราะห์ข้อมูลแสดงภาพสถานการณ์รอบตัวและเตือนภัยโดยอัตโนมัติระบบนี้เชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถประสานงานกับยูนิตอื่นได้อย่างราบรื่นแม้ในสภาพสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจคือระบบโดรนร่วมรบแบบฝังในรถถัง Sabre 2026 สามารถปล่อยโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กได้จากช่องด้านหลังของตัวรถ โดรนเหล่านี้มีระยะปฏิบัติการประมาณ 10-15 กิโลเมตร ใช้สำหรับตรวจจับเป้าหมายตรวจสอบเส้นทาง หรือแม้แต่เป็นเหยื่อล่อระบบป้องกันของข้าศึก Sabre ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนโจมตีขนาดกลางที่ปฏิบัติการจากหน่วยสนับสนุนในบริเวณใกล้เคียงได้ผ่านระบบเชื่อมโยงเครือข่ายการรบทำให้มันกลายเป็นศูนย์ควบคุมการโจมตีขนาดย่อมเคลื่อนที่ได้ แม้ตัวรถจะเน้นระบบอัตโนมัติสูงแต่ก็ยังคงกำลังพลประจำรถไว้ที่ 3 นายคือพลขับพลยิงและผู้บังคับบัญชาโดยภายในห้องโดยสารติดตั้งระบบควบคุมภารกิจกลางที่สามารถรับข้อมูลจากทุกจุดในรถ ทั้งจากกล้องระบบเซ็นเซอร์ตัววัดความร้อนระบบเรดาร์และแม้แต่เสียงรอบตัวเพื่อให้ผู้บังคับสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำที่สุด ในแง่การป้องกันด้านอิเล็กทรอนิกส์ Sabre ติดตั้งระบบป้องกันการแฮกการรบกวนสัญญาณและการตรวจจับเรดาร์ขั้นสูงระบบสื่อสารสามารถเข้ารหัสแบบไดนามิกและมีระบบสำรองที่ทำงานได้แม้ถูกตัดการเชื่อมต่อจากระบบภายนอก ระบบ AI มีการแบ่งส่วนแยกออกจากกันระหว่างระบบควบคุมหลักและระบบช่วยวิเคราะห์เพื่อป้องกันการเจาะระบบจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของ Sabre 2026 จะยังคงความดุดันตามแบบฉบับรถถังหลัก แต่การออกแบบรายละเอียดมีความล้ำสมัยมากขึ้น ด้านหน้าลาดต่ำเพื่อเสริมการสะท้อนกระสุนและการพรางตัว ด้านบนและข้างตัวรถถูกจัดวางอุปกรณ์แบบเรียบและมีมุมเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ พื้นผิวเคลือบด้วยวัสดุที่ดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อเสริมประสิทธิภาพการพรางตัวจากการตรวจจับด้วยเรดาร์ การทดสอบสนามของ Sabre 2026 ในระยะต้นเผยให้เห็นว่ามันสามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบรูปแบบใหม่ เช่นกองกำลังหุ่นยนต์หรือโดรนโจมตี ได้อย่างมีประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวของมันในพื้นที่ซับซ้อน เช่นป่าทึบหรือเขตเมืองก็ทำได้อย่างน่าทึ่งระบบกันสะเทือนและระบบควบคุมสามารถรักษาเสถียรภาพของปืนใหญ่แม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำโดยไม่ต้องหยุดรถ รถถัง Sabre 2026 จึงไม่ใช่แค่การอัปเกรดของรถถังแบบดั้งเดิม แต่มันคือนิยามใหม่ของยานรบที่สามารถประสานการรบกับเทคโนโลยีอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบ นี่คือรถถังที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการรบในเมืองการสู้รบแบบกองโจรหรือสงครามไซเบอร์ Sabre พร้อมรับมือและเหนือกว่าด้วยการผสานมนุษย์กับเครื่องจักรได้อย่างไร้รอยต่อ หากเราพิจารณาว่ารถถังในศตวรรษที่ 21 จะเป็นอย่างไร Sabre คือคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดมันรวบรวมทุกสิ่งที่วงการทหารต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวอำนาจการยิงการป้องกันและระบบอัจฉริยะทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาเพื่อการรบแบบเครือข่าย ผสานข้อมูลจากหลายแหล่งและตัดสินใจในทันที เปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นระบบที่เชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อ Sabre 2026 คืออนาคตที่จับต้องได้ของรถถังแห่งวันพรุ่งนี้ และหากมันถูกนำเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ มันอาจกลายเป็นหัวใจของกองทัพในศตวรรษใหม่อย่างแท้จริง